เป่าเออเป่า
เป่า
เป่า
สูงสูงสูงเป่าเป่า
เบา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  มันสิล้มมันนะ ช้างน้อยรีบมากครับ สวัสดีครับ มาอยู่กับช่อง paoตามติดชีวิตช้างนะครับวันนี้
สูง ตัก
มาดูพ่ออ้วนฝึกช้างอะไรอีกเนี่ย
สูงเป่า
เป่าถึกเจ้าของนี่
จำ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 เอา
เอาให้กินน้ำให้กินน้ำ
กินกินกิน
กินก่อนกินก่อน
เออ
เออกินก่อนกินก่อน
พี่เป่าพี่เป่า
ไปทางพี่ทางพี่อุ้ย
มาพี่มา
เป่าก่อนเอา เป่าเออเป่า
เป่า
เป่า
สูงสูงสูงเป่าเป่า เป่า
<laughs> บัวบัวบัว บัว
โอ้
พูนครับขอกินอย่างเดียววะ
มันฝึกสร้างหน่อยก็ท่านฝึกได้หรอ
ฝึกไม่ได้หรอกช้างขนาดช้างแม่หางดีเพิ่งฝึกเป่าบ้างเลยนี่
แต่เราทำมิ่งให้ได้อะ
3-4 ปีนี่
มันดูท่านเป็น
แมน จ้างเนี่ยมันพุ่นนะ
เฮ้ยเพิ่นคักกันมาพี่
เอาครับครับ
มาพี่
ครับก่อนวะอุ้ย เบิ่งเบิ่งขอกินไงเลย ครับตดแปด
ครับก่อนสูงๆสวยๆกันมานี่
เอา อะไร
มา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 
หาอย่างเหรียญดีกว่าว่าซั่น อะไรหาอย่างเหรียญก่อนดีกว่า เออนุ่ม
สวยบ่รอเอารอกันนี่รอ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 เลยรอรอ
นุ่มเม็ดก็แซ่บเลยนะ เอา
รอรอ
เออ
เออเอา3 วินาที
ดูพุงดูพุง
3 วินาทีหนึ่งสองเอาอีกหนึ่งสามสามสี่โอ้ยเด็ดเด็ดนะ
ดูพุงใหญ่มากครับ เราต้องฝึกสวัสดีค้างไว้เผื่อมีคุณพ่อคุณแม่ FC มาอยากถ่ายรูปกับมิ่งดิ เอายืนนิ่งๆนิ่งๆนิ่งๆสวัสดีครับก่อน
มามามา มา นิ่ง
สวัสดีครับ เอ้ยพูดนะพ่ออ้วนพูด
มานี่มานี่นี่นี่
เห็นไพ่กระเป๋ามาได้เลยปะ
พี่
ตามปีเลย
ตามปีแล้วไม่ไม่นี่นี่เอาบ่นี่
ดูตูด ตูดนี่ก็ใหญ่ครับ กินเก่งครับตัวนี้
หนึ่งสองนั่นนั่นลงไปเลย
ดูตูดดูตูดปิกาจูออกมาด้วยโอ้ยเอ้ยโอ้โห
อีก
ปิกาจูออกมาด้วยโอ้ตดชะเนาะตดชะเนาะเอา
นั่นนั่น
อืด เออ โอ้ตัวแม่งหลายหัวสีเดียมาแล้วพ่ออ้วน ตัวนี้ไม่เป็นไรครับมันไม่แข็งครับเป็นนิ่ม
มือเราไม่ใช่สู้ไม้ไม่ได้ไม้ขนาด
ๆใช่ครับมือเราไม่ใช่ไม้ครับ เพราะว่าหัว
หนามาก
หนา
กระดูกหนาครับกระดูกสั่ง
ถ้าเราตบเบาๆนี่เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ
ครับ
โอ้ย
ก่อนเลยวะ
ไม่ต้องสั่งผมก็ทำ เผื่อผมได้กินครับผม
ไปเลยไปเลย
เอาไปไปไปแล้วไปเรียนหน้ามีแล้ว
ลง ฮู้
แล้วเหรียญ
เป่า
กำลัง
อันนี้
เหรียญน้ำม้วนๆอยู่นี่ คุณ
ไปกัน
นุ่มหลายดิพ่อนุ่มหลายอยู่สิ
ไปสวยก่อน
เหยียบสิ
สวยก่อน
ดูครับเราก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยครับผมที่ใส่กำไลน้องมิ่งครับเพราะว่า
สวยก่อน
ถ้าเวลาน้องมิ่งวิ่งกลับไปหาคุณแม่นะครับกลัวแบบวิ่งตะเลิดนะครับไปหาช้างตัวโตครับ เราก็ต้องป้องกันไว้ด้วยครับเอาถอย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  จะไปเฮ็ดหยังนั่น แล้ว เดินวนเวียนรถแล้วเอา โอ้ยอยากนอนก็ไม่ยอมไปนอนครับ ห่วงเล่นครับ
ขับรอ
ห่วงเล่นมากเลย
ขับรอ ขับรอไงทับหนึ่งทับรอขับรอก่อน
ดู
ไม่เอาขับรอก่อน
นุ่มเม็ดหลาพ่อนุ่มเม็ดหลาดิ นุ่มเม็ดหลาไหม
ขับรอ ขับรอ ครับ
<laughs> ครับหล่อๆแบบไปเนาะเอา
ขับรออีก
พูดนะ
ลงอีกอีก
โอ้ตดตั้งว่าเป็ด
อีกอีก อี
ดูครับสั่งได้ทุกอย่างครับตอนนี้
จำ
ขอกินเก่งมาก
โอเค เอารอก่อนรอ
สวัสดีครับขอกินอย่างเดียวเลยตอนนี้
อย่าขึ้นมา ลงมาลงไป
เอาค้างไว้ค้างไว้ค้างไว้ เอาโอ้โห
โอ้
ก้มนานไม่ได้ครับติดพุงครับติดพุง
ย
อะไรก้มนานไม่ได้หรอกเพราะว่ามันติดพุง เอา
นี่เห็นมือมันนี่
อีหยังน่ะ นั่นละ
จำ โอเค จำ
หล่อมากเลยมิ่งโอ้โหสวัสดีครับหล่อมากเลยเบิดจ่อย
เบิดแล้ว
พี่มาพี่มาพี่
คุณเอาไป
มาพี่ มาพี่เร็วมาเอานี่ไปให้ผู้อ้วนเร็ว
ไปยิ้มมัน
มิ่ง
คุณยิ้มมัน
นี่ครับ
คุณยิ้มมันคุณ
นมเม็ด
เห็นไหม คุณ
นมเม็ด นมแท้ๆแคลเซียมสูงมาเอาไปให้ผู้อ้วนเอาขั้นนี้เงิน
ท่านอยู่
ไปผู้อ้วนแกให้กินได้เร็ว โอ้ โดนน้ำไม่ได้ครับโดนน้ำปุ๊บคันเลยช้างนี่ เอานี่เอานี่มิ่ง มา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 เร็ว พุ่นไปขับอยู่
คุณแม่
เอานี่เอาไปให้ผู้อ้วนแกะให้
มันจะแม่หมอมันเข้าปากกูนะ
ไป ให้ผู้อ้วนแกะ
เข้าปากเอา ปากออกปะ
กินไปทั้งซองครับกินทั้งซอง
ยังไม่ทันเฮ็ดเป็นหรอก
หยิบยังไม่ได้ครับตอนนี้โอ้ยเก้าอี้หัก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 
ไปลองไป
ตอนนี้หยิบไปทั้งซองครับเอ้าผู้ใดมาอีกเนาะ เอา นี่ โอ้ยดูใครมาครับ นี่น่ะฮี่ตาดีเลย
ครับก่อน
ดู โอ้
สุดยอดเลยวะสุดยอดเลย
ก ลมจนตดสิแตก
เอาครับก่อนให้รักก่อน นี่ ทำไงใส่รักอย่างนี้ทำไง
โอ
อย่าเพิ่งลงมา
้บุญ
ลงไป
ลงไปข้างไว้แม่ข้างไว้มิ่งข้างไว้ นั่นแม่เอื้อนอีกแล้ว
ไม่สนใจบ่ต้องไปบ่ต้องไป
แม่เอื้อน บ่ไปยังไง
พี่
นมแม่ห้าว ปู่อ้วนขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งหลานนี่
โอ้เล่น ไปไปไป
หลานนักพุ่งแม่เมื่อยแล้ว
เดี๋ยว
ป้าพาไปหาแม่กินนมก่อนพ่วนป้าเอาไป ผูกเอาไปไว้กับคุณแม่ก่อนป้าไป
เอาครับก่อน
ไป ไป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 ตามผู้อ้วนไปให้ผู้อ้วนไปส่งเอาคือว่าขึ้นไทย
มาเลย
อย่าเรียนอย่าเรียน
เอาลง
อย่าเรียน โอ้ขึ้นไทยไหม <laughs> โอ้ย โอ้ยเอาแล้วกำไรหลุดจากข้อแล้ว นี่ครับเป็น เอาส่งแค่นี้พอพอแล้วพอแล้ว <laughs>
เอาก่อน
โอ้ย
รอมาที่รอที่
เนาะ
รอเลยรอเลย สุดยอดเลยวะ
มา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 อ้วนเราไป กินนมกับคุณแม่เลย
รอก่อน ไม่รอเลย
เอามิ่งไปกินนมนอนแล้วสายแล้วเดี๋ยวพ่อเปา
อีกทีนึงทีนึงทีนึง
กับพ่ออ้วนเดี๋ยวขออนุญาตไป
ทีนึง ทีนึงขาขา ตั้ม
เอา
สุดยอดเลย
ดูครับดู
ไป
ข้างบ้านครับ มีแต่พ่อใหญ่ครับแล้วก็พี่ครับพี่บุญคอง ดู มองไปนี่เห็นขาวจั๊วะเลยนะครับ
เบิ้ง
นี่เราก็กำลังทำรั้วครับตอนนี้
นี่ครับ จะหลอกล่อมาหาแม่ได้ก็ต้องวิธีนี้แหละ
คุณตาคุณยายก็กำลังทำรั้วมา
นะ นี่แหละวิธีหลอกล่อมาหาแม่
ที่หลอกล่อป่ะ เสียที่หลังมือหลังให้ขึ้นมอไซค์มาส่งเลย ไปตามไป เบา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  มันสิล้มมันนะ ช้างน้อยรีบมากครับ ไปกลับไปถึงแล้ว ส่งถึงที่ครับ ส่งถึงที่แล้วเดี๋ยวให้ผู้อ้วนเป็นคนเอาผู้อ้วน
นี่มามาเอา
ให้น้องมิ่งกินนมแล้วก็นอนก่อน
มามามา
มาพี่มาพี่มอไซค์สิล่ม
มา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 
ไอ้มอไซค์ยังห่างอยู่ <laughs> มิ่งตำขนาดป้ายทะเบียนก็ยังเบี้ยวเนาะเล่นตำเนาะ
มามามา
เอา
เอา
ครับผมโอ้ยปลูกบ่ต้องย้ำเองเขาไปอีก โอ้ยสั่นเกินเอาไปมันนี่ไหม นั่นแหละแค่นั้นแหละ บอกอีกรอบนึงโอ้ยหลุดเนี่ย เรียนนี้อีกตกใจดูครับพวนเดี๋ยวเราต้องขออนุญาตให้น้องมิ่งกินนมนอนพักผ่อนก่อนนะครับ เดี๋ยว พาไปเล่นบ้านเยอะไม่ได้ครับกลัวท่านผอด่าครับกับอาจารย์ด่า เด็กเส้นครับขนาดโดดโรงเรียนบ่อยก็ยังได้เลื่อนชั้นครับ เดี๋ยวก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านที่เข้ามากด Subscribe กดกระดิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คำนี้พูดจาไม่สุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยครับผมลากันแล้วครับสวัสดีครับ